สบายดี ก็โน่นแหละหลบออกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบ
อืม
ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรก
แล้วตลอด เวลาไม่ได้ออกสัมภาษณ์สื่อวันนี้อาจารย์รู้สึกยังไงครับถึงออกมาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับ
ก็เพราะว่ามีความรู้สึก ว่ากองทัพเนี่ย นะแล้วก็ร่วมกับตำรวจ นะ รุมไอ้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งคือน้องเปิ้ล เนี่ยผมผมรู้สึกว่ามัน รับไม่ค่อยได้ ดังนั้นก็อดอดรนทนไม่ได้ก็ต้องออกมาพูดหน่อย
อืม
ในฐานะที่รู้จักกองทัพไทยเป็นอย่างดี จากการที่ต่อสู้ขับเคี่ยวกันมาถึงเป็นเวลาถึงสี่สิบปี
ครับผม ในส่วนตัวอาจารย์สุรชัยรู้จักกับคุณเปิ้ล ดีไหมครับ
รู้จักดีฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณนีนานครับว่าน้องเปิ้ลเนี่ย เขาเป็นตัวแทนของคุณเมย์ คุณเมย์เนี่ยเป็นตัวแทนของคนเสื้อแดงยุโรป
ครับ
คือคนเสื้อแดงยุโรปเนี่ยเขาเนี่ยรวบรวมเงิน แล้วก็ผ่านทางคุณเมย์มาเพื่อช่วยเหลือพวกเราตอนที่ถูกคุมขังอยู่ในคุก และน้องเปิ้ลเนี่ยก็เป็นตัวแทนของคุณเมย์ในการไปเยี่ยมเยียนซื้อของฝากเอาเงินไปช่วยเหลือหรือว่าพวกเราที่พ้นโทษออกมาเนี่ยน้องเปิ้ลเนี่ย ก็จะได้เงินจากนั่นแหละจากกลุ่มยุโรปเนี่ยมาช่วยเหลือ เรื่องการประกอบอาชีพ จึงจึงรู้จักดี ดังนั้นน่ะ กรณีที่น้องเปิ้ลเนี่ยไปถูกควบคุมตัวและกองทัพออกมาเนี่ย ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอาวุธเนี่ย ผมว่า คนที่เปิดเผยตัวระดับนี้ไปคือผู้ไปเยี่ยมเยียนผู้ต้องขังรู้จักกันหมดนะผู้ต้องขังในส่วนที่เป็นเป็นคนเสื้อแดงนะรู้จักดีนะและเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาก็ดีเนี่ย หน้าตาสวย ใครล่ะครับที่ให้ไปเกี่ยวข้องกับอาวุธเพราะไอ้คนเสื้อแดงที่เป็นผู้ชายมันเยอะแยะทำไมต้องไปใช้เด็กผู้หญิงตรงนี้ ทีนี้ไอ้ประเด็นนี้เนี่ยผมผมมองว่าการที่กองทัพไทยเนี่ยไปควบคุมตัวน้องเปิ้ลเนี่ย ดูเหมือนว่ายี่สิบเจ็ดวันนะ
ครับผม
ในขณะที่ แกนนำคนเสื้อแดงและแกนนำพรรค เพื่อไทยคนดังๆเช่นวีระมุสิกพงษ์ณัฐวุฒิใสเกื้อจตุพรพรหมควบคุมแค่เจ็ดวันเอง แค่เจ็ดวันแล้วก็ปล่อย
อืม ครับผม
นะครับแต่นี่ควบคุมยี่สิบเจ็ดวันมันเกินอำนาจ ของคอสอชอนะเกินอำนาจในการที่ควบคุมตามไอ้ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ย แล้วยี่สิบเจ็ดวันเนี่ยคุณเอาเขาไปควบคุมคุณทำอะไรอ่ะ
ครับผม
คุณเอาเขาไปให้กินอาหารดูแลอย่างดีอย่างนั้นหรือ ในฐานะที่ผมเนี่ยขับเคี่ยวมานานผมรู้ว่าเขาคงตั้งข้อสงสัยว่าน้องเปิ้ลเนี่ยจะเกี่ยวพันเรื่องอะไรมั่งก็จะไปรีดข้อมูลตรงนี้แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรเพราะเด็กเขาไม่ได้มีอะไรก็ต้องปล่อยออกมาเพราะว่าสื่อเริ่มสนใจว่าเอ๊ะน้องเปิ้ลหายไปไหน
ครับผม
ถูกบางข่าวว่าถูกอุ้มถูกถูกฆ่าตายไปแล้วกองทัพก็เลยต้องการที่จะเคลียร์ตัวเองว่าไม่ได้ทำอะไรก็แต่งละครนิดหน่อยให้น้องเปิ้ลออกมาพูดว่าเออที่เขาออกไปดูแลเนี่ยดูแลอย่างดีอะไรตรงเนี้ย เพื่อเป็นการรักษาหน้ากองทัพ จนกระทั่งพอน้องเปิ้ลออกมาแล้วเขาก็เดินทางไปยุโรปพอไปยุโรปเขาก็เอาความจริงมาเปิดเผยว่ายี่สิบเจ็ดวันนั้นเขาถูกล่วงละเมิดทางด้านมนุษยธรรมทางด้านสิทธิมนุษยชนมันก็เป็นข่าวเป็นข่าวก็ทำให้กองทัพเนี่ยเกิดความเสียหายแทนที่กองทัพเนี่ยจะบอกว่าต้องตั้งคำการขึ้นมาสอบสวนกองทัพออกมาพูดทันทีเลยว่าเรื่องไม่จริง นะทำไมถึงเร็วถึงขนาดนั้นล่ะ นะ
ก็ตกลงวันนี้ก็คงจะคุยกันเรื่อง ระหว่างกองทัพกับ น้องเปิ้ลนะครับว่าใครโกหกกันแน่นะครับอาจารย์มี ประสบการณ์เกี่ยวกับการต่อสู้กับกองทัพมาเป็นเวลายาวนานนะอาจารย์ช่วยยกกรณีตัวอย่างที่กองทัพทำการโกหก คนไทยมาเป็นเวลายาวนาน
คือกองทัพไทยนะคุณแนะนำนะ
ฮะ
คุณต้องมองกลับทิศนะ
ครับ
ถ้ากองทัพเนี่ยเขาบอกขวานะคุณต้องคิดไปซ้าย
ครับผม
ถ้าเขาบอกซ้ายคุณต้องคิดไปขวานี่ประสบการณ์เนี่ยสี่สิบปีเนี่ยผมรู้จักกองทัพดี นะ
ครับ
กองทัพเนี่ยออกมาพูดตลอดเวลา นะ สนธิบุญยรัตกลินผู้บัญชาการทหารบกที่ยึดอำนาจเที่ยวก่อน ออกมาพูดตลอดเวลากองทัพจะไม่มีการยึดอำนาจ ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมาพูดยืนยันนั่งยันนอนยันเลยว่าถ้ายึดอำนาจก็โง่กองทัพไม่ยึดอำนาจเด็ดขาดแล้วตอนนี้ใครล่ะครับยึดอำนาจ วันนี้ที่นั่งดูเดอยู่ใครล่ะครับประยุทธ์หรือเปล่า
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้ากองทัพบอกว่าจะไม่ยึดอำนาจนะคุณต้องคิดไว้เลยมันเตรียมยึดอำนาจ <laughs> ผมเนี่ยจึงตั้งวันที่ยี่สิบพอมันประกาศกฎอัยการศึกผมหลบแล้วผมรู้แล้วมันจะยึดอำนาจ แต่ถ้ากองทัพบอกว่าจะยึดอำนาจแสดงว่าไม่ยึดอำนาจ
มีตัวอย่างไหมอาจารย์
มีตัวอย่างก็คือบิ๊กเสือไงพลเอกพิจิตรกุลวณิชสมัยป๋าเปรมเป็นนายก บิ๊กเสือโมโหโกธาขึ้นมาก็บอกเนี่ยทหารจะออกมา exercise exercise ก็คือจะยึดอำนาจปรากฏว่าไม่ยึดอำนาจ เพราะพูดว่าจะยึดอำนาจก็ไม่ยึดอำนาจ แต่ต่อมาเนี่ยพอพูดว่าจะไม่ยึดอำนาจแล้วก็ยึดอำนาจทุกทีตรงนี้ เพราะฉะนั้นกองทัพเนี่ยการโกหกของกองทัพไทยเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม
ถ้ากองทัพไม่โกหกเรื่องไหนเรื่องนั้นผิดปกติ โกหกเรื่องใหญ่ๆเนี่ยก็โกหกแล้วและไอ้เรื่องน้องเปิ้ลเนี่ยมันเรื่องเล็กนิดเดียวในการที่กองทัพจะโกหกเนี่ยไอ้นี่มัน พูดแล้วว่ามันเรื่องเล็กมาก เรื่องใหญ่ๆที่กองทัพโกหกตามที่ผมเจอมานะ
ครับผม
ตั้งแต่สี่สิบปีก่อน เรื่องเผาจวนเพราะว่าคุณคนเคยได้ยินนะ
ครับ
เมื่อสี่สิบกว่าปีก่อน
ครับผม
กองทัพโดยพลโทสันจิตปฏิมาแม่ทัพภาคที่สี่ แม่ทัพคนแรกของทัพภาคที่สี่นะ ร่วมกับปลัดกระทรวงมหาดไทยนายชโลวนสุติร่วมกับผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชในยุคนั้นคือนายคล้ายจิตพิทักษ์วางแผนเผาจวนผู้ว่า เขาเผาเองยัดคดีให้กับพวกผม นะ นี่ นี่คือความโกหกของกองทัพโกหกตอแหลปลิ้นปล้อนกองทัพนั่นเป็นเป็น ต้นเหตุที่ทำให้ผมหนีเข้าป่า ผมเข้าไปอยู่ในป่า เรื่องใหญ่ที่กองทัพโกหกระดับโลก เขาเรียกว่า เป็นการโกหกบรรลือโลกเลยก็คือเรื่องนโยบายหกหกทับสองสาม นโยบายหกหกทับสองสามเนี่ยกองทัพสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประกาศการเมืองนำการทหาร บอกว่าคนไทยที่หนีเข้าป่าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยกลับมาได้แล้ว นะให้กลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยใช้การเมืองนำการทหารบอกว่าวางอาวุธกลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจะไม่ดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้น นั่นคือเบื้องต้นสาระเบื้องต้นของนโยบายหกหกทับสองสามส่วนสาระในบั้นปลายของกอง ของนโยบายหกหกทับสองสามก็คือกองทัพจะทำระบบประชาธิปไตยให้สมบูรณ์เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็เลยบอกว่าลงมาจากป่าเถอะกองทัพจะสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ให้เกิดขึ้นเรามาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยร่วมพัฒนาประเทศชาติกองทัพจะนำประชาธิปไตย นะสร้างประชาธิปไตยสมบูรณ์เกิดขึ้น ปรากฏว่า ออกจากป่ามาหมดถูกหลอกเลย <laughs> ขบวนการของพรรคนี้ถูกหลอกออกจากป่ามาหมดแล้วถามมาวันนี้เนี่ยกองทัพ วันนี้ประชาธิปไตยสมบูรณ์ของกองทัพไทยก็คือประยุทธ์ยึดอำนาจนี่เหรอประชาธิปไตยนี่เป็นการโกหกบรรลือโลกเลยระดับโลกเลย และกองทัพไม่เคยอธิบายเลยผมเนี่ยพูดเรื่องนี้ตลอดเวลา พูดตลอดเวลาว่ากองทัพเนี่ยตบัดสัตย์ไม่รักษาสัจจะ คุณเนี่ยมานำพูดได้ก่อรัฐประหารสร้างระบบเผด็จการเองคุณไม่ได้ทำตามที่คุณให้สัญญาไว้นะครับนี่คือการโกหกของกองทัพไทย
ครับผม
นะ
สี่สิบปีมาแล้วก็ยังเหมือนเดิมรูปแบบวิธีการเป็นยังไงครับอาจารย์
ก็ล่า ตอนที่